การกำเนิดเทพโลกิ จากยักษ์สู่จอมเจ้าเล่ห์แห่งแอสการ์ด เทพโลกิ นามที่ก้องกังวานด้วยเล่ห์เหลี่ยม กลอุบาย และความขัดแย้ง เขาคือหนึ่งในเทพที่ซับซ้อนและน่าสนใจที่สุดในตำนานนอร์ส แต่การกำเนิดของจอมเจ้าเล่ห์ผู้นี้กลับเต็มไปด้วยเงื่อนงำ และเรื่องราวที่น่าติดตาม เรื่องราวส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยเกี่ยวกับโลกิ มักจะเชื่อมโยงเขากับเหล่าเทพเจ้าแอสการ์ดในฐานะพี่น้องร่วมสาบานของโอดิน แต่แท้จริงแล้ว จุดเริ่มต้นของโลกินั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ตามปฐมบทของตำนานนอร์ส โลกิไม่ได้ถือกำเนิดจากเทพองค์ใด หากแต่มีสายเลือดของยักษ์ ฟาวบาวติ และยักษินี เลาเฟ การที่เทพเจ้าสูงสุดอย่างโอดินรับเลี้ยง และผูกพันธพี่น้องกับยักษ์ตนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่น่าฉงน แต่ก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โลกิ ได้เข้ามามีบทบาทในโลกแห่งเทพเจ้า ฟาวบาวติ บิดาของโลกิ เป็นยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาล และอาจมีเล่ห์เหลี่ยมไม่น้อย ส่วนเลาเฟ มารดาของโลกินั้น มีรูปลักษณ์ที่งดงาม และบางตำนานก็กล่าวว่าเธอมีความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ ชื่อของเธอมีความหมายว่า เกาะใบไม้ ซึ่งอาจสื่อถึงความลึกลับและความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง การที่โลกิถือกำเนิดจากยักษ์ทำให้เขามีสัญชาตญาณและความสามารถที่แตกต่างจากเหล่าเทพเจ้าแอสการ์ด เขามีความเจ้าเล่ห์ ปลิ้นปล้อน และมักจะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหามากกว่าพละกำลังดังเช่นทอ ความเป็นลูกผสมระหว่างยักษ์และสิ่งที่คล้ายเทพทำให้โลกิอยู่กึ่งกลางระหว่างสองโลก ซึ่งอาจเป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งภายในตัวเขา แม้ว่าโลกิจะได้รับการยอมรับในฐานะสมาชิกของแอสการ์ดและมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเทพเจ้าหลายครั้ง เช่นการช่วยทอเอามโยเนียกลับคืนมา หรือการวางแผนสร้างกำแพงแอสการ์ด แต่สายเลือดของยักษ์ก็ยังคงไหลเวียนอยู่ในตัวเขา ความขัดแย้งระหว่างโลกิกับเทพเจ้าองค์อื่นๆ มักจะปะทุขึ้นจากความแตกต่างทางด้านนิสัย ความคิด และความจงรักภักดี ไม่มีใครทราบแน่ชัดถึงเหตุผลที่โอดินรับเลี้ยงโลกิ บางทีกษัตริย์แห่งเทพเจ้าอาจมองเห็นศักยภาพบางอย่างในตัวเด็กยักษ์ หรืออาจเป็นผลมาจากการทำสนธิสัญญา หรือเหตุการณ์บางอย่างที่เชื่อมโยงเขากับครอบครัวของโลกิ การเข้ามาของโลกิในแอสการ์ดจึงเป็นการนำพาเอาความปั่นป่วน ความไม่แน่นอน และสีสันใหม่ๆ มาสู่โลกแห่งเทพเจ้า จากลูกของยักษ์ที่ถูกนำมาเลี้ยงดูในแอสการ์ด โลกิได้เติบโตขึ้นเป็นเทพเจ้าแห่งความเจ้าเล่ห์ ผู้มีบทบาทสำคัญทั้งในเรื่องดี และเรื่องร้ายในตำนานนอร์ส การกำเนิดของเขานั้นเต็มไปด้วยปริศนา แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันน่าติดตาม ของเทพเจ้าที่ซับซ้อนที่สุดองค์หนึ่งในปกรณัมนอร์ส